โดยเฉพาะเรื่องสติปัญญานี่มันน้อยจริงๆ พอมาอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อ คุณแม่ตุ้มจันทารากทองนี่ปรารถนาจะเผยแผ่ ศาสนธรรมคำสอน โดยเฉพาะธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตาเป็นธรรมะภาคปฏิบัติ แก้ไขปัญหาชีวิตก็เลยอยากจะเผยแผ่เพื่อจะได้บุญ พอมีส่วนแห่งบุญในธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงตาได้ประกาศ แสดงแก่ญาติโยมบ้างครูบาอาจารย์บ้าง ก็เลยมาทำงานไลฟ์สดบ้างถ่ายวิดีโอบ้าง แต่ว่ามันเลย งานมันเลย เลยเป้าหมายที่ทำ ตอนแรกก็จะทำเพียงแค่ให้ธรรมะหรือว่าธรรมะสวดมนต์เท่านั้น แต่นานไปมีกิจอะไรพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะเรียกให้ไปถ่าย ถ่ายทุกอย่าง ตั้งแต่สว่างมาตีสี่เนี่ยนะ โอ้ก่อนสว่างด้วยซ้ำเนาะ ถ่ายไปทุกอย่างแม่ขาวแม่ชีทำกิจกรรมในครัว คั่วป่าอยู่ก็ยังไปถ่ายเล่นเนี่ย โอ้วะ เอ้า ถ่ายในสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์คุณคนทำคุณงามความดี มันเป็นประโยชน์นะนะ สิได้มองหนึ่งสิเว้าให้ฟัง กับผมอาตมาภาพสมัยก่อนนี่ไปเรียนที่วัดพิโสภาราม ไปปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคันแม่นจำบ่ผิดอีนี่ ไปประมาณวันที่สิบแปดเมษายน ไปเรียนหนังสือปีที่หนึ่งก็สอบได้ประโยคหนึ่งสอง ปีที่สองก็สอบได้ประโยคสาม ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยย้ายกุฏิให้สะดวกขึ้นไปอยู่ใกล้ๆห้องน้ำ ห้องส้วม สมัยก่อนนี่เวลา จะมีกิจกรรมนักเรียนมาปฏิบัติธรรมก็ดีนี่ญาติโยมจะมาปฏิบัติธรรมมันต้องไป ดูแลห้องน้ำเป็นพิเศษ เอาเครื่องไดโวที่มันหมุนจนจน จุ่มลงไปใน ส้วม มองเก็บไปถังเก็บมันนะ ประมาณสักสี่ห้าท่อลึกๆลงไป เอากระสอบปิดไว้นะนะมันเต็มกับไป สูบแล้วก็ปล่อยลงคลอง ห้วยบางโกย ไหลไปวันนั้น ใหม่ๆนี่เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยมัน จะอ้วก แต่พอนานไปทีนี้มันชินนะ เอาท่อ สูบน้ำนี่ มัดใส่กับไดโว เอา อย่างในรถเคี่ยนเคี่ยน จุ่มลงไปในนี่ใน อุจจาระ เสียบไฟมันก็วื้อ หมุน ไม่รู้ว่าวันนั้นมันจะเป็นเหตุอะไรก็ไม่รู้มันผูกไม่แน่นหรือยังไงก็ไม่รู้จุ่มลงไป ปรากฏว่าท่อมันหลุดนะ ฟุ้งขึ้นมาปานกันน้ำพุมันละขึ้นมาฟุ้งขึ้นไป ถ้าจำไม่ได้นี่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเนาะเราพุ่งขึ้นไปทั้งๆกับผมอาตมาภาพ พระอาจารย์มหาศิลป์พระอาจารย์มหาสมหวังหรือรูปใดอีกนะ ปรากฏว่ารูปที่ถูกน้ำอุจจาระวันนั้นสอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยค ทุกรูปนะ เด้อขันผู้ใดบ่ทันใดๆก็ได้ อานิสงส์นี่แรงจริงๆนะ บางวันนี่มันหนักจริงๆนี่เขาเอา ใส่แล้วนั่นนะเอาเจ้าของใส่แล้วของผู้หญิงนี่ ไปทิ้งลงในโถส้วม จกซะแล้วหวานที่มันขา โอ้ย แล้วอันมันก็เข้าไปในเครื่อง เครื่องมันก็ทำ โอ้ย เนาะมันคือจังหนึ่งโอ้พระเฮานี่ก็คักบ่ค่อยอีหลีตัวนี่วัน โดยปกติเราจะไปถ่ายภาพกันแต่เวลานั่งงามๆตรงๆ แต่มันจะตรงได้เฉพาะ สิบนาทีแรกยี่สิบนาทีแรก จากนั้นไปร่างกายมันก็จะปรับสภาพของมันเองตาม อันน่ะชีวิตจริงคนเฮา ย้อนกลับมาถึงกับผมอาตมาภาพนี่เมื่อก่อนนี่ชอบอ่านหนังสือ พระไตรปิฎกเรื่องไหนเรื่องไหนมันก็พอจะจำได้นิทาน ธรรมบทต่างๆพระไตรปิฎกเนี่ย โดยเฉพาะนิทานชาดกนี่ตั้งแต่พระไตรปิฎก เล่มที่หกสิบห้า ถึงเล่มเท่าไหร่ก็จำไม่ได้มันจะเป็นห้าร้อยห้าสิบหกเรื่องอปัณณกะชาดกเรื่องแรก จบด้วยเวสสันดรชาดกเรื่องสุดท้าย อ่านยากยาก ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย แต่พอมาทำงานเผยแผ่มันจะเปลี่ยนไปนี่นี่โลกโซเชียลเด้อสิว่าให้ฟัง มันจะจินสติปัญญาความทรงจำของเรา อะไรที่เคยจำได้ก็จะหายไป หายไปสมาธิก็จะสั้นเข้า สายตาก็จะสั้น มองเห็นเฉพาะจอสี่เหลี่ยมเท่านั้นนี่ อันนี้บอกเป็นความจริงอีหลี แต่ว่ามันจะอิ่มใจ อิ่มใจตรงไหนเวลาญาติโยมเขามาสดับรับฟังธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตา ตลอดถึงธรรมะครูบาอาจารย์เขามาสาธุ สาธุได้ข้อคิดได้ธรรมะ ไปแก้ไขในชีวิตบางอย่างมันมีปมในจิตในใจที่ยังเอาออกไม่ได้ ยังไม่เข้าใจ ได้ยินพระเดชพระคุณหลวงตาโวแค่ยนาบูญ อย่าเขียดให้คน อย่าสูญให้คนอย่าปล่อยคนอย่าด่าคน อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคนซ้ำนี่ได้ยินซ้ำนี่คนมันก็ เอาความในจิตในใจสิ่งบ่ดีออกได้หลายเติบแล้วเด้ แค่ยนาบูดอย่างเดียวมันมีคนกี่ประเภท ที่จะไม่น่าบูด ถ้าเราตรวจดูให้ดีทำจิตเป็นกลางๆนี่มองลงไป ในหมู่บ้านของเราจะมีสักกี่คนที่ไม่เคยหน้าบูด ไม่เคยเครียด นะ พูดย้อนไปนี่กับผมอาตมาภาพสมัยเรียนอยู่ที่กรุงเทพ ไปเรียนหนังสือออกจากวัดพิษนี่จบประโยคหกแล้ว ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดินทางไปที่วัดโพธาเตียนตอนแรกว่าจะไปอยู่วัด โมลีโลกยาราม แต่มันมีครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดพิษนะพระอาจารย์มหาศิลป์เอกคจิตโตเป็นปริญญาเก้าประโยคเลยนะ ท่านบอกนะ โอ้ยอย่าสิไปอยู่ท้อวัดโมลีมันอยู่ไกล ยามกฐินหลวงนี่พระราชามหากษัตริย์เปิ้นกเสด็จมาได้วัดโพ ดาราก็มาทำบุญบ่อยเด้ว่าซั่นบ่เคยเห็นดาราก็สิได้เห็นเด้ว่าซั่นเพิ่นเว้านะ ก็ผมอาตมาภาพก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่ามันไม่เคยไปก็ไปวัดโพ แต่มันมีกฎอยู่ที่วัดโพว่าอายุจะไม่เกินยี่สิบห้า พรรษาไม่เกินห้า แต่ว่ากับผมอาตมาภาพนั้นพรรษาสิบย่างสิบเอ็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดเด้อขอโทษขออภัยแต่อายุตอนนั้นมันเกินแล้ว เกินสามสิบกว่าไปแล้ว สามสิบสอง สามสิบสามนั่นแหละตอนนั้น ก็ไป ไปปีแรกก็สอบไม่ได้ ลงชื่อวัดพิษโสภาราม ปีที่สองนี่มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับหลวงพ่อแล้วก็ลา แล้วก็ไปเรียนลงชื่อวัดโพสอบได้ ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการของวัดก็เลยบอกว่าถือเป็นรูปสุดท้าย เพราะว่าสร้างคุณให้วัดสอบได้ประโยคเจ็ดให้กับวัดก็เลยให้อยู่ นะ ได้ปฏิโมกข์ด้วยสมัยนั้น ทุกวันนี้ไม่เหลือเลยปฏิโมกข์ไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไง เด้ออันนี้เล่าให้ฟัง ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของคนเราแต่ละคนกว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ย ได้มานั่งบำเพ็ญเพียรได้มาสร้างคุณงามความดี ได้ดูแลได้อุปถัมภ์ค้ำชู อาศัยบุญบารมีเก่า เคยสร้างเคยสมเคยอบเคยล่มเคยเฮ็ดเคยก่อมาด้วยกัน เหมือนพระอาจารย์พระครูท่านพูดให้ฟัง ทชักขสูตร ที่ท่านเกริ่นให้ฟังกับผมอาตมาภาพมันลืม ลืมจริงๆท่านพูดมาก็จำได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะจะพูดตามที่จำได้นั่นแหละ ถ้าไม่ถูกประการใดก็ขอปาดบัณฑิตมาเสริมเติมต่อเด้อเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆในธรรมบทนะท่านกล่าวไว้ มัคคมานพ มัคคมานพนี่เป็นบุรุษคนหนึ่งมีภรรยาหลายคน นะ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่ามีภรรยาหลายคน และก็มีเพื่อน สามสิบสามคนเตติงสะนี่ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ มัคคมานพนี่ปรารถนาจะสร้างคุณงามความดีปาลภเอ๊ รู้สึกว่าเขาจะเคยศึกษาว่าใครจะไปเกิดเป็นพระอินทร์บนสวงสวรรค์ ต้องบำเพ็ญวัตบทเจ็ดประการ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ไม่โกรธ ส่วนอีกสี่ข้อด้านหลังนี่ฝากกับครูบาอาจารย์ไปหาเอาเองเด้อ จำได้แต่ข้อต้นๆนี่แหละ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนไม่โกรธ รู้จักสละให้ปันนะ มันหลายอย่างหลายประการแต่รวมแล้วมีเจ็ดข้อวัตบทเจ็ดประการ ผู้ใดใครก็ตามจะไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชบ้านเราเรียกว่าพระอินทร์นี่มันต้องบำเพ็ญ วัตบทเจ็ดประการ มัคคมานพนี่ก็ปรารภอยากจะได้บุญก็เลยเห็นคนเดินไปเดินมานะ เอาเท้าเกลี่ยดินขึ้นเป็น พูนขึ้นเป็นกองดิน แต่งให้มันดูงามดูเหมาะแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่ตากแดดตอนเช้าอากาศหนาวๆปรากฏว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาคนหนึ่งก็เลยผลักมัคคมานพนี่ออก แล้วก็ไปยืนอยู่ที่ตรงนั้นเสียเอง นะบำเพ็ญวัตบทเจ็ดประการโกรธบ่ได้เด้ ถ้าความโกรธเกิดขึ้นเราจะกำจัดความโกรธโกรธน้อโกรธน้อ ไม่พอใจหน่อยเอาความโกรธออกจากจิตคือจังมัคคมานพ เอาละ เขาเอาเอาออกแล้วเขาก็ได้ความสุขอยู่สะดวกสบายตากแดดก็อุ่นเช้าเช้า ตรงที่เหมาะที่ควรแล้วเราสมควรที่จะไปสร้างที่อื่นไว้ ให้คนอื่นได้รับความสุขเหมือนกับเรา เฮ็ดอยู่จังสี่ละบาทในหลายอย่างหลายประการ จนปรารภที่จะสร้างหนทางเด้อคำมันข้ามประการใดก็ขอโทษขออภัย ทำหนทาง ให้คนเดินไปเดินมาสะดวกใส่จอบใส่ไดคูดกับหมู่ ครั้งแรกก็ทำคนเดียวนี่ละ เฮ็ดหนทางมองใดมันหกเอาตอไม่ออก เอาหญ้าออกเอาดินมาคูนมองใดมันมีน้ำมันต่ำกระถม ปรับทีหมู่มาเห็นก็เลยถามเจ้าเฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดจังซี่ เราจะพูนทางไปสวรรค์ว่าสันเพิ่นว่า เอาทางไปสวรรค์มันจังสี่บอกก็จังสี่แล้ว เล่าสิ่งที่ตัวเองรู้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็เข้าใจมีจิตใจเป็นอันหนึ่งเดียวกัน สามัคคีกันพร้อมเพรียงกันสามสิบสามคนสร้างหนทาง เฮ็ดแนวดีๆหลายอย่างหลายประการ จนมีชื่อเสียง มีบริวารเป็นจำนวนมากแต่บริวารหนักๆที่เป็นหัวหน้า สามสิบสามคนด้วยกัน ชื่อเสียงของเขานี่ดังไปไกลจนผู้ใหญ่บ้านอดรนทนไม่ไหว ถ้านายคนนี้ เป็นที่นิยมยกย่อง เวลาลงสมัครอะไรก็คงจะเป็นเขาคนนี้นี่แหละ นั่นนะ มันสิลืมสั่งจังหน่อยอยู่นี่นี่ขอโทษขออภัยเด้อ มีช้างด้วยนั่นนะ โอ้ นะเอาขอโทษขออภัยเด้อคันบ่สมบูรณ์ประการใด ผู้ใหญ่บ้านเห็นอย่างนี้ก็เลยทำยังไงล่ะทีนี้ ไปแจ้งแก่พระราชากราบทูลแก่พระราชามีโจรกลุ่มหนุ่มกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันคอย ที่จะไปปล้นชาวบ้านกำลังประชุมกันอยู่ พระราชารู้อย่างนั้นก็เลยสั่งให้ไปจับเลยให้ผู้ใหญ่บ้านนี่ไปจับ จับแล้วก็สั่งการให้ฆ่า ลงโทษตามอัธยาศัย ผู้ใหญ่บ้านจับมาแล้วก็เลยเอา สามสิบสามคนนี้มานอนเรียงกันไว้เอาเสื่อลำเพนปิดไว้ ให้ช้างเหยียบนะ ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ปิดก่อนให้ช้างเหยียบ กะจะให้เหยียบให้ตาย ช้างมันก็ไม่ยอมเหยียบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายคนดีมันมีบุญมีพลัง ก็เลยสั่งให้ ลูกน้องของตัวเองเอาเสื่อลำแพนสาดลำแพนนี่มาปิดไว้ ปิดไว้บ่ให้คนคนละเอาสร้างเหยียบช้างมันก็ยังไม่เหยียบร้อง ดิ้น หนี ทำยังไงก็ไม่ได้จนนี้จน ข่าวไปถึงพระราชา พระราชาก็เสด็จมานายคนนี้นี่ก็ไปมัคคมานพก็ไปกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่ได้เป็นโจร สร้างทางสวรรค์เพื่อให้คนได้ใช้สะดวกสบาย นี่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพอพระราชาได้ฟังอย่างนี้ ก็เลยมอบการปกครองให้แก่มัคคมานพส่วนนายบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ให้เป็นลูกน้องและก็ช้าง ให้เป็นลูกน้องของมัคคมานพจากนั้นมัคคมานพก็บำเพ็ญบารมี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างคุณงามความดีบำเพ็ญวัตบทเจ็ดประการ จนถึงที่หนึ่งนะปรารถนาสร้างศาลาหลาย ไม่รู้ว่าศาลาสุธรรมาหรือศาลาสุจิตตาหรือว่า มีภรรยาด้วยกันสามคนนางสุจิตตานางสุธรรมา และก็นางสุชาดา นางสุชาดานี่จะเป็นคนสวยที่สุด นางสุธรรมาจะเป็นคนฉลาด ส่วนนางสุจินตานี่ใครทำอะไรก็ทำด้วย เอาบุญน้ำกัน นอ ถ้ามีปราชญ์ครูบาอาจารย์ที่ฟังอยู่ว่าผิดประการใด ก็ขอยกไว้เด้อมันลืม มัคคมานพพร้อมด้วย บริวาร สร้างศาลาลายไว้ให้คนพัก หลังใหญ่หลังงามสร้างเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือช่อฟ้า ช่อฟ้าหน้าบัน นางสุธรรมานี่แกเป็นคนฉลาดเราจะเอาชื่อเสียง ปกติคนจะทำช่อฟ้าหน้าบันนี่มันต้องใช้เวลานาน ก็เลยเข้าไปหากับช่างไม้บอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไว้เราจะจ้าง แต่ว่าให้สลักชื่อของฉันไว้อย่างนี้อย่างนี้ ใครก็ตามที่เข้ามาสู่ศาลาให้รู้ชื่ออ่านชื่อและจะเข้าใจ เหมือนศาลาปฏิบัติธรรมของเรานี่แหละ พอใกล้วันฉลองขึ้นมาแล้วสิ่งอื่นครบหมดแต่ช่อฟ้าหน้าบันมันยังไม่มี นะ มันเป็นแผนของภรรยา ส่วนนางสุจิตตานี่สร้างสระบุคลณีนะถ้าไม่ผิดถ้าผิดประการใดก็ขอยกไว้ จนถึงวันฉลองที่นี้ อย่างอื่นนี่ครบหมดแล้วแต่ว่าเหลือช่อฟ้าใบลากา ช่างไม้ก็ว่าทำวันนี้ไม่ได้มันต้องไม้ไปตากให้มันแห้งก่อนมันถึงไม่บิดไม่งอ กว่าจะทำได้นั้นต้องใช้เวลาเป็นปี มัคคมานพก็ว่าโอ้ยมันเสียถาดลจังไดสิฉลองมืออื่นมือฮื้อนี้ เอาจังสี่ซามันมีช่อฟ้าใบละกาที่เฮ็ดไว้แล้ว พร้อมที่ใส่งานทุกประการขอแต่เพียงท่านอนุญาตว่าซั่น นี่ก็จนใจยอมรับแม้จะเป็นชื่อของภรรยาปกติทำบุญนี้ไม่ปรารถนาเลย ไม่ปรารถนาให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมด้วยเพราะอะไร นอบางครั้งมันก็จมไม่กันบางครั้งก็ด่ากัน บางครั้งก็พูดไม่เพราะต่อกันชายทั้งสามสิบสาม คนนี้ไม่ปรารถนาที่จะพาภรรยาไปด้วยเลย นะแต่จะมาแพ้กับคนสุดท้าย ก็เลยยอม ยกช่อฟ้าชื่อว่าสุธรรมา ส่วนนางสุชาดาทีนี้คนอื่นได้ไปเกิดบนสวรรค์หมดทั้งสามสิบสามคน พร้อมด้วยภรรยา